ยางไปจังซี่แล้วคนบ่เดียวกัน คักเดียวเสีย อุ้ยยาน
<laughs> หลายอย่าง
นำเขาห้อยเกียร์
<laughs> พอกินของไม่เกียร์เลยครับ
ยาน ไปเขาห้อยเกียร์มาของปันของห่อน
<laughs>
ถ้ากินหยังสิเสียบคืออยากกินเบียร์ไหม
โอ้ย
คืออยากกินเบียร์สร้าง
พ่อก็ได้
มาเด้อผู้ใดก็ได้
อย่าว่าคิดอยากกินเบียร์สร้างครับพ่อ
เอามันเมียแหม อัน นี่โจรก็ซื้อมาให้จักป๋องเนี่ย
เออพ่อกินมาเดี๋ยวเบิร์ดซื้อมาให้
อยากความเมียอีหลีเอาสร้างเลย
กินอีหลีเตะ เอา กินอีหลีเตะ
อืม
เอา
พออยากนะ
เอาสร้างพร้อม
เอาสร้าง
เปิด โอเคเดี๋ยวเบิร์ดซื้อมาให้ครับ
คือว่าสร้างสองกระป๋องนี่คือว่าสิกินหมดเด้อ
<laughs>
เพราะว่ามื้อนั้นมีอาการจังซี่ล่ะเมื่อยจังซี่ล่ะ
เดี๋ยวพ่อ
อันบ้านแฟนเพลงเพิ่นก็เลยเอามาให้
อืม
อัน เจ้าเมียแหมหาวดองดอง <laughs> เป็นจังซั่นมื้อนี้คืออยากให้ได้สิได้กินเนาะ
<laughs> ถ้าเป็นสั้นเตะ
ลูกเบิดสิซื้อมาให้ติ
โอเคเดี๋ยวไปซื้อมาให้ครับ
ครับ
พ่อทายอยู่นี่แล้วพ่อ
ครับ
ชนุกได้อะไร
แบบ
พี่น้องเอ้ยมันมาหลงทางเสียเวลา หลงสีมหาโพธิ์ฮอดประจันตคามคุณเลย อีพี่เอผ้าเขามาจันตคามเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายสอดสีมาหัวสอดถุนไฟอ่ะ มาหอดทุ่มเกินเขาปล่อยเอาแต่ เขาถ่ายรถเกียงปัน มาหอดโรงเรียนแต่เจ๊งเจ๊ง มูอยู่โรงเรียนข่อยมิตรหลุนพ่อแม่ข่อยคุณ เถ่าพ่อตายเลยยังมาเรียนหนังสือน้ำมูอยู่ ซ้ำว่าน้ำเป็นโรคเก้าอีก มันออกบ้านก็6 โมงเช้า เขากินข้าวเที่ยงอยู่โรงเรียนมันท่านได้หอดอยู่ เท่ากับกำลังจะมานอนเล่นขี่เรียนจะของจะมาเรียนน้ำมูเมมันยังบุ
มึงว่าไผ
เอาไปมึงไหนเถ่านักหนา
เอาวิทย์แม่มึงจี ท่านว่ากูเฒ่าแม่มึงได้ผัวข้ามโรงเรียนคือกูบ่ ว่ากูเฒ่าแม่มึงได้ผัวหลายคนคือกูบ่
กูมาเที่ยวกันนั้น
ว่ากูเฒ่าแม่มึงเป็นเบาหวานคือกูบ่ ว่ากูเฒ่าแม่มึงเหี่ยวใส่บอลคือกูบ่ ว่ากูเฒ่าแม่มึงได้ผัวสับเปลือคือกูบ่
แล้วก็เลยยืนที่หันผัวมึงกัน
เออเว้ยปัญหาที่โปมหนูลูก กูนี่เกิดก่อนปูมึงหุ่นไหน
เอาเกิดก้อนผู้กูก็สร้างแล้วสร้างมาเรียนอยู่ห้องเดียวกันก็กูอยู่กับเป็นเซี่ยวกูคือเกาไหลเทา นายเหี่ยวเก็บเสียก็ยังหีกล้วยเนี่ย กูจะซื้อมาใส่ในทีมสีจันทร์น่ะหนาไม่ใช่ได้เต้งตึงเนี่ยเพิ่นมาขายอยู่เนี่ย3 ซอง 100เนี่ยตามท้องตลาด39 บาทมาเข้าใจเกินร้อยขาย3 ซอง 100ซื้อมาท่าในหนาเหี่ยว
กูใส่แล้ว
ใส่ แล้ว
เห็นว่านี่ สวยสาวขาวใสประทับจากภายในสู่ภายนอก ใครเห็นแล้วจะเอ็นดูดูฟิน
โอ้ย
เฮ้ยคุยคักโอ้ยอีหนาเนี่ยอีหาหีตีไอ้กูสั่ง
เอาให้แล้วว่าหันคือให้เขาอยู่ไม่หยังอะไม่หยังละเวิง
ครูขา
ครับ
หวังอันนะ
น่ะ
เด็กชายดำมันด่าหนู
ได้หยัง
ด่าหนูว่าหนูหีจี
โอ้ย
หีจีแปลว่าอะไรครู
เขาได้หยังก่อน
ด่าหนูว่าหนูหีจี หีจีแปลว่าอะไร
เฮ้ยเขาไม่ได้ด่าดอกเขาบอกว่าหนูวึงคนสวยตีนี่แปลว่าสวยได้วึง
ฮะ
ตีแปลว่าสวยหนูวึงคนสวยตัว
ครูขา
ครับ
หนูหีจีมากนะ
<laughs> พี่วึง
จารย์
เฮ้ย
ขอบใจที่ชมว่าเขาสวยนะ
เออว่าต้องเถียงหนูดอก